ปีนป่ายไต่ลวดสลิงอย่างคล่องแคล่วสำหรับวิศวกรซ่อมบำรุงสายส่งไฟฟ้าขนาด 500 กิโลวัตต์ชาวจีน กับภารกิจซ่อมบำรุงประจำฤดูใบไม้ผลิที่ต้องทำหน้าที่ทั้งตรวจเช็คทำความสะอาดและซ่อมบำรุง จุดที่ชำรุดบนสายส่งไฟฟ้าที่สูงเหนือพื้นดินถึง 70 เมตร ทุกนาทีที่อยู่กับความเสี่ยงเพราะว่าต้องแขวนตัวเองเอาไว้บนเสาสูงตลอดเวลาค่ะ พวกเขาปฏิบัติภารกิจได้อย่างคล่องแคล่วราวกับสไปเดอร์แมนท่ามกลางความหวาดเสียวบนที่สูงแต่ภารกิจซ่อมบำรุงสายส่งไฟฟ้าขนาด 500 กิโลโวลต์ ความยาวรวมถึง 26 กิโลเมตรในเมืองหวยอัน มณฑลเจียงซูทางตะวันออกของจีนก็เสร็จสิ้นลงด้วยดี ไปดูอีกหนึ่งภารกิจท้ามฤตยูก็คือการซ่อมบำรุงสายส่งไฟฟ้าแรงดันสูงอัลตราของเหล่าวิศวกรในมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีน พวกเขาต้องปฏิบัติงานที่ระดับความสูงเหนือพื้นดินกว่า 100 เมตร โดยมีอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนเป็นตัวช่วยที่สำคัญค่ะ พวกเขาต้องทำงานท้ามฤตยูเพราะว่าสายส่งไฟฟ้าเหล่านี้พาดผ่านกลางหุบเขารอบตัวมีแต่ป่ากับเขาค่ะ สำหรับสายไฟแรงดันสูงอัลต้าขนาด 1,000 กิโลโวลต์ เป็นโครงการส่งไฟฟ้าหลักของมณฑลฝูเจี้ยนและเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีน ถึงแม้จะเผชิญกับความเสี่ยงในการซ่อมบำรุง แต่วิศวกรก็สามารถบรรลุเป้าหมายทำงานเสร็จสิ้นไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ